วัดป่าภูผาสูง บ้านดงมะไฟ ตำบลดงมะไฟ อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา มาทำบุญกันครับ มาทำบุญ สถานที่ท่องเที่ยวน่าเที่ยวนะครับ มาชมกันนะครับสำหรับ FC ท่านใดที่ยังไม่เคยมา มาได้นะครับ อยู่กับธรรมชาติเป็นวันๆได้เลย มีสกายวอล์กสวยงามมาก ไม่ต้องไปไกล ไม่ต้องเดินทางไกล เปลืองค่าใช้จ่าย มียอดเขาอย่างงาม มีเดินเข้าป่าธรรมชาติด้วย ก่อนจะไปเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆเรื่อง นี่นะครับศาลาเก่าๆศาลาทำด้วยโขดหินนะครับ โขดหินนะครับ เป็นชั้นๆธรรมชาติเลยครับ ดูบ้านยายนางว่าไอ้นุ่นเห็นบ้านยายนางไหมหลังคาน่ะสังกะสีน่ะ เห็น เราอยู่บนยอดเขา บ้านยายนางไม่ใช่ธรรมดานะคนป่าคนเขานั่นน่ะ แล้วก็บอกบ้านฉันอยู่กรุงเทพกรุงเทพกรุงเทพ อยู่โขดหินเลยนุ่น
เจ แม่พูดอะไรสักคำหนึ่ง แม่พูดอะไรสักคำนะแกไปบ้านแกเที่ยวนี้ แกจะไปนะแกก็บอกว่า แม่พี่แม่
ไอ้นอนคอนเทนต์ไป
แม่นุ่นบอกว่า ให้ไปขอว่าเสีย
โอ้
ลองถามไหมลองดูแกจะคิด
เราบอกแล้วว่าอย่าเอาแพงหลายเด้อสันติเอา
ก็เลย เล่นคอนเทนต์
เราบอกไว้แล้ว
ดีแล้วบอกเขาว่า
แม่
เล่นคอนเทนต์
นี่ก็ยิ้มซื่อ
อีหลีจีอีหลีจี
ฟังไม่รู้เรื่องจ้า
แม่นี่ยิ้มยิ้มซื่อจะฟังรู้เรื่องบ่ล่ะ
เขาพูดไม่ฟังไม่รู้เรื่องสักคำหรอกยิ้มอย่างเดียวเขาถามหนูก็ยิ้มอย่างเดียวหนูฟังไม่รู้เรื่องเรา
อันนั้นยังดีนะที่แกเขาพูดภาษาอีสานนะถ้าเขาพูดคำแมยิ่งนักใจใหญ่ไม่รู้เขาพูดอะไรนะ
บ้านเธอพูดได้ด้วยเหรอคะแม่ยายยายเออไม่ได้หรอก
ลาวลาว
เขาเป็นอีสาน
แต่อันนี้แม่จริงจังนะแม่จริงจังแล้วแม่พูดกับเจนะ
เนี่ยว่าถามเขาได้สิเขาสิเอาแพงว่าซั่น
มาอันนี้แม่พูดจริงจังแม่พูดเป็นทางการเลยแม่บอกเลยว่า ถ้าสมมุติว่ามันใช่นะเอาในนี้แม่พูดตรงๆนะลูกนะถ้ามันใช่
ฟัง
มันก็คือใช่
จะน้อยจะมากไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่ว่าต้องทำลูก หมายถึงว่าจะทำยังไงก็แล้วแต่คือจะน้อยจะมากไม่สำคัญแม่ไม่ซีเรียสแต่ต้องทำนี่ก็คือ มันต้องคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวลูกแต่วันไหนไม่รู้หมายถึงว่าสักวันหนึ่งอะไรก็แล้วแต่
ทุกวันนี้ก็เป็นลาวอยู่แล้วไม่ได้เป็นเขมร
มันต้องเป็นกิจจลักษณะลูกไม่ใช่ว่าเราจะอยู่ด้วยกันเฉยๆ
แล้วก็ถามอยู่สิ จังได๋
แม่กับพ่ออยู่ด้วยกันน่ะแม่กับพ่อก็ได้แต่งกันเยอะ
เท่าไหร่จ๊ะ
แต่ว่าก็คือเราก็ต้องทำอะไรให้มันถูกต้องลูกไม่ว่าจะน้อยจะมากแม่ไม่ซีเรียส คือบอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อนให้เข้าใจในมุมนี้แต่ว่าไม่ได้แม่ไม่ได้ซีเรียสหรอกเรื่องพวกนั้น ขอให้ลูกอยู่กันแล้วมีความสุขแล้วอยู่ด้วยกันได้แม่ก็โอเคแล้วแม่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าจะถูก
นี่แม่ใหญ่เอฟพกในกระเป๋ามาไม่ต้องซื้อเซเว่น แม่ใหญ่เอฟ
เอาเราก็มีเราก็มี เราก็มี แบบว่าตัว แบบเผยๆอะ ไปหลบ ไปหลบ เห็นสิวไหม
หนึ่งสองสาม
เห็นสิวไหมน่ะ
ไม่เห็น เย็นดีนะพ่อเมือง
ธรรมชาติครับไม่ต้องใช้พัดลมครับ
หน
วัดึป่าภูผาสูง
่ ง หนึ่งสองสาม
มาทำบุญกันครับ วัดดูสกายวอล์กที่สวยงาม
ไปหลบไหม
ชาวบ้านธรรมชาติธรรมชาติ
ไปหลบไหม
ไปเดี๋ยวแม่จะไปนั่งคาเฟ่
ไป
โต๊ะ
โอ้อีกหลายที่คาเฟ่ด้วย
ก็หิวเหมือนกัน
อีกหลายที่ที่ทำบุญกันเยอะ
เฮ้ยน่ารักดี เฮ้ยน่ารัก
ไปถ่ายที่ศาลาเก่าเนี่ย
อะไรน่ารักอ่ะ
นี่มันเบอร์เยอะเกินคือแบบว่าเบอร์
อืม
ไม่อยากให้เบอร์เยอะ
นี่เบื้องหลัง เบื้องหลัง
อยู่วัดป่าภูผาสูงครับสูงเนินโคราชครับ ใครว่างๆก็มาทำบุญครับมารู้จักกับวัดป่าภูผาสูงมาง่ายๆครับ ไม่ไกลบรรยากาศดีธรรมชาติเยอะ ผ้าขาวอยู่ข้างบนนะครับ